กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมู boxskin อีกแล้วนะครับผม ทำไมหัวมันล้านอย่างวะเนี่ย นั่นแหละทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่หมูจะมารีวิวตัว skin ปืน M4A1 นะครับผมหรือว่า M4A1 FFCS นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัว skin ปืนของการแข่ง FFC นั่นเองนะครับ สำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าใครมันขอเพื่อนผมมาเนี่ย ใช่ไหม สำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับผมบวกความเร็วในการยิง 2 แม่นยำ1นะครับแล้วก็ลบ movement speed ลง1นะครับหรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับตัวนี้นะต้องบอกว่าผมไม่สุ่มเอาถาวรนะครับอันนี้อาจจะผิดหวังทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะแต่คือสำหรับตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่สุ่มถาวรเพราะว่า skin ปืน status เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับมันมีเยอะมากนะครับเช่นตัวนี้เลยครับนี่ M4 ตัวเขาเรียกว่าปีกทองนะครับบวกความเร็ว2เหมือนกัน rank 1นะครับแล้วก็มีตัวไหนอีก ตัวนี้นะครับผมเควซึมนะครับบวกความเร็ว2 damage 1อีกแล้วนะครับผมมีตัวนี้ด้วยบวกความเร็ว2 damage 1อีกแล้ว มีสีชมพูบวกความเร็ว2นะครับผมมีตัว ตัวนี้ด้วยนะครับ แวนเดลนะครับผมบวกความเร็ว2คือ M4 ที่บวกความเร็ว2เนี่ยมีโคตรเยอะ นะครับมันเลยเป็นเหตุผลเนี่ยที่พี่จะไม่สุ่ม skin ปืนนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยจะเอามาลองเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อในเกมดีกว่านะครับว่า skin ปืนนี้นะครับพออยู่ในเกมแล้วมันจะเท่สักแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ชวนจังเลยเนี่ย ไป กดตาล่าสังหารแล้วโดดไปเลย น่าจะเป็นอุ้ย หลบสวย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  อ้าวสายบูบูจริงด้วยไม่หลบเลยโดนเต็มเต็มทุกนัด นี่เสียงชักปืน อุ้ยเชี่ย เอ้า แล้วเขาไม่ยิงผมอ่ะ ทำไมถึงไม่ยิง ทำไมถึงไม่ยิง นะ หา M4 หา M4 หา M4 เชี่ย คนละตี้ด้วยวะ วู้ โคตรมันเลยแต่ก็ไม่ใช่ M4 ครับ ย
ทุย
สวย
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
วู้วู้ฮู้ เมาบักเมาบัก เกือบตายแล้ว นี่ไงล่ะฟิวหรอฮะฟิวหรอฮะ เฮ้ยมีคนมา นี่ไง โอ้อย่าบักดิ เรียบร้อยครับผม thank you ขอบคุณที่มาเสริมนะครับ สวยๆ กดท่าบูย่าเข้าไปที่หนึ่งดอกแล้ว บูย่า เฮ้ยเจอแล้ว F4 นี่แน่ วิสวยอยู่ ชึบ ขอยืนแอคหน่อยว้าว สวย แปลว่าตรงนี้ต้องเกิดการปะทะมาก่อนครับนี่ไง อุ้ยวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากตาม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 ก่อนตามก่อน ใส่หูฟังเรียบร้อยครับ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เขาไปหลบในเต็นท์ไหมเขาไปหลบในเต็นท์หรือเปล่า เขาไปหลบในเต็นท์ซวยนะบอกก่อนนี่ไงเห็นเท้าเห็นเท้าเห็นเท้าโอ้ย เฮ้ยดาวเสยดาวเสยว่ะดาวเสยดาวเสยอุ้ยวายวอ เอาพี่แกง เอามีคนมาแจมนี่เองโอ้โหถึงว่าแหละ เฮ้ย หายแล้ว ไว้แล้ว หุ้ย ชิบหายแล้ว วู้ฮู้ สวยครับ สวยครับผมสวยครับอู้โดนหัวเมื่อกี้ เกือบล่วงเหมือนกันเนี่ย เขายิงอะไร เขายิงอะไรอ่ะ ไม่หัวว่ะ เอ้ยหัวนัดสุดท้ายโอ้โห แต่ถ้าเราไม่หัวเนี่ยตายแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย เอ้า แล้วทำไมเขาไม่วางไอวอลวะ รู้จักหรือเปล่าอัดตัวโนหนึ่งอะ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าวช่วยด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย อุ้ย เอ้า มันยิงผมได้ไงวะ บนหลังคามีคนลง2คนนะแล้วก็ข้างหน้าเรามีคนหนึ่งอะ สะกดรอยตามเขาไปก่อนเฮ้ยนี่ไง ปะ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  มันมือกูบอกเลย เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนเหรออ้ายิงไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหยิงไม่โดนได้ยังไงครับเนี่ย ช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่เราเนี่ยสามารถคิวได้ง่ายนะครับนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอเค แจมแจมครับแจมแจม อยู่ไหนครับ เฮ้ยหมอบ เกือบไปแล้วจ้า สวยครับ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิครับสวยยิงหัวได้เนี่ย เฮ้ยมันเป็นผม มาดิมาดิมา มา เรียบร้อยดีครับโอ้โหจังหวะนี้ สวยงามอย่าบอกใครแล้วไม่มี M4 ด้วยครับทุกคน4คิวไปแล้วฮะตอนนี้สกอร์สวยๆ โดดตามฟึบ โอเคผมพลาดเองอะ <laughs> ผมยิงตามเขาไม่ทันอ่ะ เฮ้ย มันจะเห็นครับไปครับ สวยงามตาดีอย่าบอกใครชะ อุ้ยไอวอ เพิ่งหายว่ะ เฮ้ยข้างบน นี่ไง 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 เนี่ย อ้าว อ้าว ได้ด้วยเหรอครับเนี่ยเฮ้ยข้างหลัง เขาไปไหนแล้วอ๋อนี่ไง ดาวหนึ่ง แตกสองสวยครับผม
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เอาเรื่องจะจัด M4 แล้ว เฮ้ย M4 เฮ้ย อะไรครับเนี่ยมันเป็นปืนที่คนเขาไม่นิยมเล่นเหรอครับ หรือยังไงวะ เฮ้ย สวย ขอ M4 ขอร้องอ่ะ โอ้ AK อีกแล้วอ่ะโอ้โหเอ้ย ผมเศร้าอ่ะผมพูดจริงผมเศร้าหนักมากเลยตอนเนี้ยผมไม่เจอ M4 ที่ผมต้องการอ่ะ นี่มันคลิป M4A1 ที่หายไปปะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยสวยมันต้องอย่างนี้ดิโอ้พ่อหนุ่มผมยาว เองนี้เป็นพ่อพาปะโอ้โหมาโปรดแท้ๆสุดยอดครับผม ในที่สุดก็ได้มาทีนะสำหรับ M4A1 ฮะ เองนี้เป็นพ่อพาปะโอ้โหมาโปรดแท้ๆ